ทางเพื่อไทยนะคะเขาประเมินว่าให้ซักฟอกนายกอิงแค่วันเดียวคุณวิสุทธ์เนี่ยบอกว่าถ้าไม่ยอมก็เป็นเรื่องของฝ่ายค้านแล้วก็เปิดเผยบอกว่าเตรียมจะแบ่งงานให้รัฐมนตรีอื่นนะในการช่วยตอบแทนนายกแล้วขู่ด้วยนะบอกว่าถ้าแตะทักษิณพร่ำเพรื่อเนี่ยเจอประท้วงแน่ค่ะ นายวิสุทธิ์ชัยนรุณพรรคเพื่อไทยนะคะในฐานะประธานวิปรัฐบาลก็พูดถึงกรณีที่พรรคเพื่อไทยจะให้อภิปรายไม่ไว้วางใจเพียงแค่วันเดียวหลังจากฝ่ายค้านมีการยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจแค่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวนายวิสุทธิ์บอกว่าเป็นเป้าหมายพรรคเพื่อไทยจะให้อภิปรายไม่ไว้วางใจแค่วันเดียวพอแล้วเพราะอภิปรายนายกคนเดียวจะไปใช้เวลา5วันเนี่ยตามที่ขอมาเนี่ยนะคะคือบอกว่ามันไม่ได้ถ้าจะพูด5วันก็ต้องอภิปราย10คนนั่นน่ะถ้าอภิปรายคนเดียววันเดียวก็พอแล้วใส่ให้มันเต็มที่ไปเลยให้